สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนแผ่นกรองแอร์รถยนต์นะคะสำหรับคุณผู้หญิงทั้งหลายเนาะไม่ต้องไปพึ่งศูนย์แล้วนะคะ มาเรามาดูกันดีกว่า อันนี้ยี่ห้อ OEM นะคะ ซื้อมาจากในอินเทอร์เน็ต อันนี้จะมีแผ่นวิธีการบอกวิธีการเปลี่ยน อันนี้มีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นข้ามไปเลยละกัน เพราะเดี๋ยววันนี้ก็จะสอนวิธีการเปลี่ยนแล้วเนาะ ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสติกเกอร์ไว้บอกระยะนั่นเองว่าเราเปลี่ยนที่กี่กิโลเมตร อีกกิโลเมตรที่เท่าไหร่เราควรเปลี่ยนอีกทีนึง บอกวันเดือนปีนะคะ เรามาดูงานกันดีกว่า อ๋อ กระดาษละเอียดนะคะ แน่นพอสมควรแล้วก็แผ่นกรองก็ถี่พอสมควรเลย เดี๋ยวเราทีนี้เรามาสาธิตวิธีการเปลี่ยนเลยเนาะ ก่อนอื่นเราเคลียร์ของจากเก๊ะนะคะ แล้วก็เปิดเก๊ะออกมา ข้างๆเก๊ะเนี่ย เราสามารถบีบเพื่อที่จะปล่อยให้เก๊ะมันลงมาได้ อึบ นี่อันนี้คือ เอ่อ ตัวที่มันกั้นไว้นั่นเอง ปล่อยมันลงมาเลยค่ะ โอเคเห็นแล้ว อันนี้คือฝาที่เรากรองฝากรองแอร์ เหมือนกันค่ะ ด้านข้างเราก็บีบแล้วดึงมันออกมา มันจะมีกิ๊บเป็นข้างๆอยู่อย่างนี้นะคะ ก็ออกมา โอเค โอเค เห็นแล้ว แผ่นกรองแอร์ด้านใน อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนมานานพอสมควร ดูความดำกันดีกว่า หูแหวะ เปรียบเทียบกันชัดๆเลยดีกว่า <laughs> ความดำเห็นได้ชัด คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยศูนย์เขาจะแนะนำให้เราเปลี่ยนที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลถึง สองหมื่น โลนะคะ ทีนี้เราดึงออกมาด้านไหนเราก็ใส่เข้าไปด้านนั้นเนาะ เมื่อกี้เราดึงออกมาด้านนี้ ง่ายๆค่ะ แค่สอดเข้าไปตามกล่องมัน พอสุดแล้วก็คือจบ แล้วเราก็ปิดฝากลับเข้าไปที่เดิม เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆจะเขียนย้ำเตือนแล้วก็แปะไว้ก็ได้แล้วแต่ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ปิดเก๊ะเหมือนเดิมค่ะ ถ้าไม่บีบเราก็ใส่ไม่เข้า เราบีบ เสร็จแล้วค่ะ ปิดเก๊ะ ขั้นตอนง่ายๆ สาวๆทำเองได้นะคะ